เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ ศูนย์ปฏิบัติการโรงแรมมหาวิทยาลัยบูรพา สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา จัดงานแสดงมุทิตาจิต สำนักงานอธิการบดี ร้อยรักรวมใจ สานสายใยมุทิตา ของผู้ปฏิบัติงานสังกัดสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยบูรพา โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.วัชรินทร์ กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมทั้งมอบของที่ระลึกแด่ผู้เกษียณอายุราชการและการปฏิบัติงาน สังกัดสำนักงานอธิการบดี ซึ่งในปีนี้มีผู้เกษียณจำนวน 10 ท่าน และได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยบูรพา ได้ร่วมถ่ายภาพร่วมกับผู้เกษียณในครั้งนี้ด้วย จากนั้นผู้เกษียณกล่าวแสดงความรู้สึกความประทับใจในการทำงาน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานและมหาวิทยาลัย มีการแสดงของผู้แทนแต่ละส่วนงานในสังกัดสำนักงานอธิการบดี ต่อด้วยคลิปวิดีทัศน์ด้วยความคิดถึงจากใจบุคลากรทุกคนในสำนักงานอธิการบดี และปิดท้ายด้วยการแสดงของวงดนตรีจากคณะดนตรีและการแสดง บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยรอยยิ้มและความสุข สร้างความประทับใจให้กับผู้เกษียณและผู้ร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง